ค่ะเชิญน้องหมูได้เลยค่ะ
ค่ะกราบคารวะท่านอาจารย์หมอเขียวที่เคารพยิ่งค่ะกราบคารวะครูรุค่ะ ค่ะเจริญธรรมสำนึกดีพี่น้องหมู่มิตรดีทุกท่านค่ะ ชื่อหมูค่ะ กุลธิดาแซ่ตั้งค่ะ อายุ ห้าสิบเอ็ด ปีนะคะ เป็นนักศึกษาวิชารามอริยปัญญาตรีหลักสูตร เจ็ด ปี ปีที่หนึ่งค่ะ แล้วก็เป็นผู้คบคุ้นสวนป่านาบุญเก้า สังกัด ภาคกลางค่ะ ก็ วันนี้หมูจะขออนุญาต สอบจบ หก เดือนด้วยได้ไหมคะ เพราะว่าสมัครคอร์สแรกจะเป็นกลางเดือนธันวาคมปีที่แล้วค่ะ
ค่ะน้องออนค่ะ น้องหมูน้องหมูท่านจะขอสอบจบนะคะ น้องออนเปิดไมค์ได้ค่ะ
สอบจบหกเดือนใช่ไหมคะ
ได้ค่ะ
ค่ะอ่าได้เลยค่ะ
ค่ะ ก็ของหมูก็ มาในหัวข้อส่งการบ้านเรื่องการแบ่งปันด้วยใจที่บริสุทธิ์ค่ะ ก็วันนี้พอดีพี่สาวหมูเข้ามาจากต่างจังหวัด วันนี้เราก็เลยไปเยี่ยมญาติผู้ใหญ่สองท่านออกจากบ้านตั้งแต่เช้าค่ะ นี่เพิ่งกลับเข้าบ้านมาเองค่ะ ก็คือไปเยี่ยมผู้ใหญ่ที่ท่านอายุ เก้าสิบห้า ปีค่ะ ท่านก็เริ่มสุขภาพมีปัญหาบ้างอย่างเงี้ยค่ะ ก็นำน้ำสกัดย่านาง แล้วก็น้ำมันเขียว แล้วก็คือหลายสิ่งค่ะ ไปไปเยี่ยมท่านค่ะ แล้วก็ พูดคุยเป็นเพื่อนค่ะ <laughs> แล้วก็ส่วนเคสที่สองก็ก็เหมือนกับก็ มีดูแลท่านบ้างนะคะ แล้วก็เคสที่สองท่านก็ มีหกล้มเป็นสโตรกค่ะ เพิ่งเข้าโรงพยาบาลไปวันอังคารที่แล้ว วันนี้ก็ไปเยี่ยมในวอร์ดนะคะ ก็นำน้ำน้ำสกัดน้ำมันเขียว แล้วก็ไปช่วยกดจุดให้ท่านค่ะ แล้วก็ ชวนพูดคุยอย่างเงี้ยค่ะ <laughs> ก็ เลยวันนี้ก็ไม่มีอะไรมากค่ะ ก็เลยขอมาส่งการบ้านเรื่องการแบ่งปันด้วยใจที่บริสุทธิ์ค่ะ จบแล้วค่ะ
ค่ะสาธุค่ะ
สาธุค่ะ
ค่ะพูดถึง อ๋อเป็นเรื่องที่ดีนะคะมีโอกาสได้ไปแบ่งปันแล้วก็เยี่ยมญาติผู้ใหญ่นะ แล้วก็
ใช่ค่ะ ที่ที่สองอายุแปดสิบหกค่ะ เก้าสิบห้ากับแปดสิบหก
อายุยืนนะคะบ้านนี้ แสดง แสดงว่ามีการดูแล ดูแลสุขภาพแบบดีเอ่อดีอะค่ะ เก้าสิบห้านี่ท่านยังไงนี่อยู่ไหมคะท่านยังเคลื่อนไหวท่านยัง
เดินได้ ค่ะยังเดินได้ความจำเป็นเลิศเอ่อความคิดปราดเปรียวมากเลย ไม่หลงเลยค่ะ
รับ เคล็ดลับเคล็ดลับเคล็ดลับท่านมีเคล็ดลับอะไรคะ
เคล็ดลับจริงๆท่านหมู่ว่าท่านเป็นคนที่จิตใจดีงามนะคะเหมือนกับท่านเคยลำบากตั้งแต่เด็กคุณแม่เสียตั้งแต่ท่านเด็กท่านมีพี่น้องเยอะมีลูกสิบคนอย่างเงี้ยค่ะเหมือนกับท่านแบบมีจิต มีจิตที่หมู่ว่าจิตที่ดีงามค่ะแล้วก็เหมือนท่านก็มีความอดทนก็คงเป็น ก็หมู่ว่าตามบทบททบทวนธรรมของท่านอาจารย์หมอเขียวก็คงแบบว่า เหมือนวางใจได้ได้กับทุกๆเรื่องอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็มีลูกของท่านบางท่านก็เสียชีวิตไปก่อนท่านด้วยอย่างเงี้ยค่ะแต่ท่านก็ยังเป็นผู้ใหญ่ที่เป็นผู้ใหญ่ที่เบิกบานมากหมู่อยู่จังหวัดนนทบุรีท่านก็เป็นอ่าอะไรนะคุณแม่ได้รับรางวัลคุณแม่ของจังหวัดนนท์แบบหลายๆปีซ้อนเลยอย่างเงี้ยค่ะแล้วลูกๆของท่านก็รักแล้วก็กตัญญูท่านมากค่ะก็แบบแวะเวียนมาอยู่ใกล้ชิดตลอดจ้างจ้างจ้างเด็กมาช่วยดูแลถึงสองคนแล้วเด็กๆก็เหมือนกับ เป็นเด็กชาวต่างชาตินะคะแต่ก็เป็นชาวต่างชาติที่น่ารักคือดูแลท่านเหมือนท่านเป็นญาติผู้ใหญ่เลยอะค่ะคือ เหมือนกับไม่ต้องไม่ต้องบอกอย่างเงี้ยค่ะคือแบบ ถ้าแบบดูแลทำความสะอาดให้ท่านก็จะมีแต่งหน้าให้ท่านด้วยอะไรคือแบบว่าแล้วอย่างเราเออเราบอกบอกว่าอาช่วยถ่ายรูปเรากับท่านให้หน่อยอย่างเงี้ยค่ะเขาก็จะมาจัดเสื้อผ้าให้ท่านจัด จัดทุกอย่างคือเหมือนกับไม่ได้เหมือนเขามีใจคือรักแล้วก็ศรัทธาท่านด้วยไม่ได้ทำแค่ตามคำบอกแต่ว่าเขาดูแลให้ทุกอย่างอย่างเงี้ยค่ะ คือแบบว่าท่าน ก็จริงๆว่าท่านมันคือท่านก็จะเป็นผู้มีวินัยมีการประมาณนะคะเพราะว่าอย่างเวลาถ้าครั้งก่อนๆเราซื้อขนมไปบ้างค่ะท่านก็จะแบบชิมแค่ประมาณอ่าเศษหนึ่งส่วนเก้าของชิ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือไม่ได้อยากทานเยอะท่านก็บอกว่าอ๋อรสชาติโอเคอะไรอย่างเงี้ยค่ะพวกเราก็นึกในใจว่าถ้าเป็นเราเราก็จะแบบ มันอร่อยเนาะเราก็จะเหมือนทานเยอะอย่างเงี้ยค่ะแต่ท่านเหมือนกับ ท่านมีการประมาณให้ตรงกับสุขภาพของท่านนะคะท่านก็จะแบบ แค่นี้พอแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือคือ บรรยายได้ยากแต่ตั้งแต่เด็กพวกเราจะรู้สึกว่าแค่นึกถึงท่านก็ ก็รู้สึกเย็นๆแล้วก็รู้สึกว่าเป็นแบบอย่างที่ดีแล้วก็เหมือนเราก็ มองว่าเราก็อยากเป็นผู้ใหญ่แบบนี้ค่ะที่ เป็นร่มโพร่มไทรของคนของลูกหลานของคนแวดล้อมรวมรวมถึงคนอื่นๆอย่างเงี้ยค่ะก็เหมือน อยากไปพบท่านแค่ไปพบก็รู้สึกดีอย่างเงี้ยค่ะท่านก็บอกว่าเนี่ยเพื่อนๆของลูกๆเนี่ยแบบ ก็ชอบมาหาท่านด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะถึงแม้จะไม่มีตัวลูกอยู่แต่ว่า เพื่อนๆของลูกก็จะชอบแวะมาหาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ค่ะว่าคนสมัยก่อนแบบว่า <laughs> ไม่ปฏิบัติธรรมแบบในชีวิตประจำวันอย่างเงี้ยค่ะ ค่ะ ส่วนอีกท่านหนึ่งก็ ก็เหมือนกันเลยค่ะ ท่านก็จะบอกว่า ทานให้หลากหลายแต่อย่าไปทานเยอะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ท่านก็บอกผลไม้ก็ไม่ใช่ไปกินเป็น ท่านบอกไม่ใช่ไปกินเป็นลูกๆ ก็สองสามชิ้นสองสามคำอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็พอแล้ว คือคือเห็นได้ว่าพวกท่านไม่ได้แบบมีความอยากเยอะหรือว่าทานอะไรถ้าอร่อยก็ไม่ได้ว่าต้องทานเยอะๆอย่างเงี้ยค่ะ ค่ะหมูหมูรู้สึกว่าท่าน
ชัดเจนนะคะออนว่าเรื่องของการประมาณในการบริโภค <laughs> แสดงว่าท่านน่ะบำเพ็ญของท่านมาเป็นจนเป็นปกติเนาะ
ใช่ใช่
คือ คือไม่ได้กินแบบว่ากินเอาอร่อยกินเอา ท่านกินเอาคุณค่าที่จำเป็นกับชีวิตจริงๆอะค่ะ
ใช่ค่ะ
ท่านถึงได้อายุยืนเนาะเออเนี่ยแล้วก็เป็นเคล็ดลับนะ <laughs> สำหรับพี่น้องที่อยากจะอายุยืน
ใช่ คือหมูรู้สึกว่าของของเราเหมือนต้องเหมือนต้องมาฝึกประมาณฝึกขัดเกลาตนแต่เหมือนพวกท่านน่ะเป็นเป็นเนื้อเป็นตัวเป็นธรรมชาติมาตั้งแต่สมัยไหนๆเหมือนท่านท่านทำเป็นเรื่องปกติของท่านเลยเหมือนไม่ต้องมาใช้ความคิดหรือการไต่ตองที่จะประมาณอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่
<laughs>
เดี๋ยวจะมีแบบฟอร์มนะคะเอ่อ เดี๋ยวนะเอาหมูอยู่ในไลน์ห้องไหนบ้างอ่ะไอ้หกเดือนต้องมีแบบมีกรอกแบบฟอร์ม
หมูอยู่
Google Form นะคะ
หมูอยู่ในห้องอปริหาค่ะแล้วก็รุ่นสามวชช แต่ว่าหมูหมูรู้สึกว่าหมูเคยเคยเห็นแล้วหมูได้ save เก็บไว้เดี๋ยวหมูลองหาถ้าไม่พบหมูอาจจะขออนุญาตขออนุญาตมา
อ๋อค่ะ
ขอความเมตตาจากอาออนให้ช่วยส่งให้นะคะแต่คาด
ค่ะค่ะ
คิดว่ามีค่ะคิดว่ามี <laughs>
ค่ะถ้าอย่างนั้นก็กรอกข้อมูลในตรงห้อง เออใน Google Form ด้วยนะคะ
ได้ค่ะ
ค่ะ ค่ะอนุโมทนาค่ะ สาธุค่ะ
ขอบพระคุณค่ะ สาธุค่ะ
เอ่อ พี่โสค่ะเรามีพี่น้องที่ยกมือคุณพีรพันธ์คุณนฤมลแล้วก็คุณดินน้อมพุทธนี่นี่อาสวรสนะคะท่านจะส่งการบ้านหรือว่าท่านจะมา รายการสายด่วนค่ะ
เดี๋ยวลองถามสักท่านดูก่อนดีไหมคะ ว่า น่าจะเป็น
เพราะว่าเรา
ถ้าถ้า น่าจะเป็นสายด่วน แต่ลองถามดูก่อนก็ได้นะคะ คุณ
ค่ะ
คุณ พีรพรค่ะ สะดวกเปิดกล้องไหมคะ จะส่งการบ้านหรือจะมาอ่านบททบทวนธรรมในสายด่วน